ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการออกแบบนะครับ การออกแบบเบื้องต้นเนี่ยเราเอาแบบง่ายๆที่สุดเลยก็คือว่าสิ่งหนึ่งที่เราจะคิดก็คือเราคิดจะทำอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะคิดอยากจะทำอะไรยกอย่างเช่น อย่างสมมุติว่าผมต้องการที่จะทำการประชาสัมพันธ์ว่าตอนนี้ ทางศูนย์คอมพิวเตอร์จะทำการติดตั้ง ระบบเครือข่ายนะครับ ระบบเครือข่าย นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวก VRU 1 V1.1x อะไรเงี้ยครับ เครือข่ายให้นักศึกษากับคณาจารย์เนี่ย ตั้งแต่ชั้น 10 นะครับของอาคาร100 ปีเนี่ยไปจนถึงอะไรครับชั้น 15 เนี่ยนะครับวันผมก็เริ่มจะออกแบบละตัวโปรแกรมที่ผมใช้ประจำนะครับ แล้วก็อยากจะแนะนำให้ทุกคนใช้ก็คือไอ้ตัว Canva นะครับ เขียนอย่างนี้สะกดอย่างนี้นะครับ Canva ให้ดูก่อน นี่ครับ CANVA นะครับ Canva ตัวนี้ครับในเวอร์ชั่นที่ผมใช้เนี่ยมันเป็นเวอร์ชั่นแบบฟรีนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูหน้าตามัน ครับผม เวอร์ชันนี้นะครับ Canva ตัวนี้ครับ canva.com เข้าไปดู คือถ้าเกิดสมมุติว่าเราเข้ามาใหม่ๆเนี่ยมันจะหน้าตาไม่ใช่แบบผมเลยแหละนะครับ เหมือนกับแบบต้องล็อกอินนะครับ เดี๋ยวผมอนุญาต ใส่เอาให้ดูก่อนว่าหน้าตามันเป็นแบบนี้ครับ ตัวนี้ผมใช้เยอะมากใช้ฟรีมาเป็นหลายปีแล้วนะครับ เข้ามาปุ๊บนี่หน้าตามันจะเป็นแบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นก็คือสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าถ้าเราเคยล็อกอินด้วยของ Google นะครับ ก็คือเป็น username ผ่านทาง Gmail นะ Google Mail นะครับเราก็คลิกตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมเลือกเป็นแบบ education นะครับสำหรับท่านที่เคยเลือกแล้วนะครับ ก็ มันจะขึ้นมาให้ว่าเราเคย sign in ด้วย Google นะลองดูนะครับ ในกรณีที่เราคลิก login with Google ตัวนี้นะครับ ในกรณีที่เราเลือกตัวนี้ครับ แสดงว่า เครื่องของเราณตอนนี้ล็อกอินด้วย Google Mail หรือว่า Account ของ Google เนี่ยด้วยตัวอะไรบ้าง พอผมคลิกปุ๊บนะครับ มันจะถามผมทันทีเลยว่า มันจะเริ่มล็อกอินให้แบบ ตามที่ผมล็อกอินไปครับ ก็คือเนี่ยผมใช้ Account ผมก็คือตัวนี้ครับ ใช้ @vru.ac.th นะครับ พอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีเมนูด้านบนนะครับ เอาไว้เกี่ยวกับเรื่องของ รูปแบบของการกลับสู่หน้าหลักใช่ไหมครับ เทมเพลตมีให้เลือกเต็มไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบ โซเชียลมีเดีย personal นะครับ business marketing education training คือมันเลือกตามแม้แต่เมื่อกี้เห็นแวบๆมีอินโฟกราฟิกด้วยนะครับ เทมเพลตให้เลือกดูเห็นไหมครับ มีเยอะมากจริงๆทำเว็บไซต์ออกแบบได้หมดนะครับ หรือแม้แต่กระทั่งบนโซเชียลมีเดียพวก Instagram Facebook Post นะครับ ก็ใช้ตรงนี้นะครับ โจทย์ผมก็มีอยู่แล้วว่า ผมจะประชาสัมพันธ์เรื่องของการ ติดตั้งเครือข่ายเพราะฉะนั้นผมจะโพสต์บน Facebook ผมก็เลือกบน Facebook Post มันจะกำหนดขนาดมาอย่างเหมาะสมเลยครับว่า Facebook ควรขนาด600คูณ300 480อะไรเงี้ยมันทำให้เราหมดเลยนะครับและมันก็จะมีไอ้ตัวสิ่งหนึ่งนะครับก็คือว่า มันจะมี template สำเร็จรูปให้เราเรียบร้อยอย่างสวยหรูเลยที่คนเคยใช้ และที่สำคัญถ้าเกิดมันเป็นรูปแบบนี้นะ ถ้ามันมีมงกุฎแล้วเขียนว่าโปรเนี่ยแสดงว่าไอ้ตัวนี้ต้องเสียตังค์ครับมันมีภาพบางภาพ ที่ต้องใช้งานเนี่ยแล้วก็ต้องจ่ายตังค์ผ่านทางอินเทอร์เน็ตนี่แหละครับ แต่ถ้าเราเป็นแบบฟรีเนี่ยเราก็ต้องเลือกเป็นแบบที่มันแบบขึ้นมาเป็น option นี้ครับฟรีอะไรเงี้ยครับเพราะเราก็ลองเลือกดูว่า แบบไหนที่เราจะดึงดูดสายตาคนมากที่สุดนะครับ ถ้าอย่าง soft ๆนะครับถ้าเราไปเลือกเป็นแบบมงกุฎนี่เราต้องจ่ายตังค์แน่นอน ว่าเราลองหาเฉพาะ option ที่มันเป็นแบบ ฟรีดูซิว่า มันมีให้เราฟรีไหมนะครับถ้าเราหาขี้เกียจหาเลยด้านขวาครับด้านซ้ายครับด้านซ้ายมือตรงนี้ครับมันจะมีติ๊กเฉพาะแบบฟรีนะครับดูเฉพาะของฟรี มันก็จะขึ้นมาให้ว่าเนี่ยคือเหล่าของฟรีต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ ว่าเราอะสามารถที่จะประชาสัมพันธ์ตรงนี้ได้นะครับ เราก็จะเลยบอกว่า ได้เวลาแล้วเนี่ยเราสมมติว่า ตัวไหนที่มันดึงดูดสายตาคนสมมติว่าผมเอาตรงนี้นะครับฟรีนะฮะ นะครับผมก็ทำ customize template เลย นะครับใช้ option นี้ นะครับในการเลือกเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเลือกมาแล้วปั๊บนะครับถ้าเลือกมาแล้วปุ๊บเนี่ยถ้าผมเลือกเป็น option ตรงนี้ปุ๊บเนี่ย นะครับ พอสั่ง customize ปุ๊บนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูก่อนว่า ขออนุญาตแชร์ใหม่อีกนิดนึงว่าถ้าเกิดสมมุติว่าจะเลือกเป็นในส่วนของตัวฟรีนะครับ หน้าตามันเป็นยังไง นะครับจะได้เห็นกันเลยว่าอ๋ออาจารย์ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นเลือกแบบฟรีนะครับ ผมก็จะหน้าตาออกมาเป็นแบบนี้ครับขึ้นมาให้เลยเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นก็คือพอเลือก option เรียบร้อยแล้วปุ๊บเนี่ยทางด้านซ้ายมือครับผม มันก็จะมีในส่วนของการเลือก option ต่างๆนะครับสมมติว่าผมบอกว่า ตรงนี้มันเป็นภาพเห็นไหมครับเป็นภาพ เราจะใส่เข้าไปเลยว่า อินเทอร์เน็ต ชั้น10จนถึงชั้น15นี่ ครับ Wi-Fi เนี่ยนะครับเขา ผมก็ใส่ข้อความเข้าไปว่า จะทำการ VRU1 VU1 dot .1x นะครับ แล้วก็ eduroam นะครับ นี่มาละผมจะเริ่มแบบติดตั้ง นะครับ ข้อความตรงนี้นะครับ แล้วก็ผมก็จะประชาสัมพันธ์ตรงนี้เลยว่าเป็น สีขาวผมก็ไฮไลท์ปุ๊บผมก็เปลี่ยนไปเป็นสีขาว ตรงนี้ แล้วก็ลบออกนะครับนี่มาละ ข้อความมันจะติดตั้ง ถ้าเราเลือก text นะครับ เราก็เลือกข้อความได้เลยว่าเราจะให้มันพิมพ์ว่าอะไรอะไรเงี้ยครับคลิกรูปแบบ นะครับ ติดตั้งนะครับ ตั้ง บริการ อินเทอร์เน็ต ครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับแล้วก็ ชั้น 10 ถึง 15 ถึง 15 อาคาร100 ปี นี่ผมเขียนไว้ละชั้นผม มาแล้วครับ เอาละ เราก็บอกเขาเลยว่านี่แหละ นะครับนี่มาละ อ๋อตรงนี้ดีกว่า สวยกว่าเหมือนเดิมนะครับเราก็ขึ้นไปวางไว้ข้างบนไม่ให้ตัวหนังสือมันบังแล้วก็จัดให้มันดี นะครับ แล้วก็ใส่โลโก้ที่เราอัปโหลดนะครับถ้าเราอัปโหลดไปแล้วเนี่ยถ้ายังไม่อัปโหลดเราก็คลิกอัปโหลดตรงนี้ได้นะครับ เราก็ไปเลือกภาพที่เราอัปโหลดไว้นะครับ แล้วก็ใส่โลโก้ไปว่าเป็นบริการจากทางมหาวิทยาลัยใส่เข้าไปเขาจะได้ รู้เลยว่าอ้าวมหาวิทยาลัยติดตั้งผมมีโลโก้ละ นะครับตรงนี้ โลโก้ของมหาวิทยาลัยต้องสูงกว่าหน่อยนะผมเริ่มเอามาวางแล้ว แล้วก็ใช้คำว่า soon มาละ เครื่องหมายคำตกใจ ครับ ใช้คำแบบดึงดูดสายตาเขานะครับ ยังไงยังไงเขาก็จะต้องเห็นแหละข้อความที่เราบอกเนี่ยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราทำการเซฟนะครับให้ดูชื่อไฟล์เล็กน้อยผมคลิกตรงนี้ปุ๊บผมเปลี่ยนเป็นชื่อไฟล์เป็น แบบว่า Facebook นะครับ Internet เราต้องตั้งชื่อให้เราแบบจำได้ครับใครจะไปจำได้ใช่ไหมครับ แล้วก็ดาวน์โหลดตรงปุ่มตรงนี้นะตรงนี้นะครับ คลิกลูกศรลงปุ๊บมันจะมี option ให้เลือกนะครับแล้วก็อย่าลืมเปลี่ยนไปเป็น PNG นะครับเป็นรูปแบบของไฟล์ JPEG ก็ได้นะครับ แล้วเข้าไปดูซิว่านะครับดาวน์โหลดมันมีไฟล์เดียวนี่นานะครับมันก็จะทำการดาวน์โหลดลงไปให้เราเรียบร้อย แค่นี้เราก็เอาไปใช้งานได้แล้วนะครับผมพอหลังจากนั้นเราได้ไฟล์มาปุ๊บเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะลองเอาไปโพสต์ ในการติดตั้งลองดูนะครับ ผมก็จะไปเลือกนะครับผมก็จะไปเลือกในส่วนของการติดตั้งลงใน Facebook ดูนะครับ ผมก็จะไป โพสต์ลงไปในส่วนของการติดตั้งอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็เลือกเป็นในส่วนของศูนย์คอมพิวเตอร์นี่แหละนะครับ เขาก็จะเป็นบริการผมก็ไป create post นะครับ โอเค มาละในศูนย์คอมพิวเตอร์ นะครับ ก็จะทำการติดตั้งลงไปบนอะไรครับ Facebook อ้าวนี่มันเป็นบริการใหม่ไทม์ไลน์เดี๋ยวนะขออนุญาตนะครับ นี่มาละ ทำการติดตั้งลงไปบน Facebook นะครับ รอนิดหนึ่งนะครับ ใส่รูปเข้าไปนะครับ add photo ตรงนี้นะครับ ในส่วนของ Facebook เองจริงๆเนี่ยผมก็อยากจะบอกทุกท่านนะครับว่า ไอ้ข้อมูลต่างๆที่เราทำการเพิ่มลงไปใน Facebook เนี่ย เราก็ต้องการที่จะประชาสัมพันธ์เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแยกในส่วนของเรื่องของการโพสต์ในส่วนตัวใช่ไหมครับกับการโพสต์ที่เป็นส่วนรวมนะครับเพราะฉะนั้นดีที่สุดก็คือเราก็ต้องสร้างเป็นเพจเฉพาะงานเฉพาะงานไปนะครับว่าเราทำการดึงข้อมูลเหล่านี้เข้ามานะครับเพื่อจะใช้ประโยชน์ ใน เรื่องของส่วนตัวหรือส่วนรวมนะครับพอได้ภาพขึ้นมาเรียบร้อยปุ๊บนะครับผมก็เลือกภาพเลยนะครับ นี่ครับแล้วผมก็ คีย์ข้อความลงไปนะครับว่า ศูนย์คอมพิวเตอร์นะครับ จะทำการ ขยายส่วน บริการ อินเทอร์เน็ต นะครับ VRU 1เดี๋ยวผมพิมพ์ตัวใหญ่หน่อย VRU 1 VRU 1.1.1x และ นะครับ Edu Rome นะครับ ให้ บริเวณดีกว่านะครับบริเวณ ชั้น 10 ถึงชั้น 15 ตั้งแต่ เดือน ตุลาคม 2564 คม 2564 เป็นต้นไป เพื่อรองรับการเรียนการสอน ผ่านทางระบบ ออนไลน์ และออนไซต์นะครับ มาหลายแบบนะครับผมก็โพสต์ไปเลย นะครับ พอได้รูป preview ปุ๊บข้อดีคือมันจะขึ้นมาให้เลยหน้าตาเนี่ยสตูดิโอมันขึ้นมาให้ใหม่ นะครับแล้วเราอย่าลืมแฮชแท็กไว้ด้วยนะครับ แฮชแท็ก VRU นะครับแฮชแท็ก คอมพิวเตอร์ นะครับ service มาละ ครับ แล้วก็โพสต์ นะครับพอโพสต์ไปปุ๊บเนี่ยข้อมูลที่เราทำการออกแบบปุ๊บเนี่ยก็จะทำการ เข้าสู่ระบบทันทีนะครับ นี่คือเป็นลักษณะของวิดีโอที่มันเกิดขึ้นก็คือว่ามันจะตัวใหม่เนี่ยของ Facebook เนี่ยมันสามารถจะดูเลยว่ามันโพสต์เป็นยังไงบ้างใครโพสต์อะไรบ้างนะครับ จะเห็นข้อมูลหมดเลย นะครับยังไงฝากทุกท่านลองทดลองทำดูนะครับว่าการประชาสัมพันธ์ผ่านทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยสำคัญเหมือนกันนะครับผมขอบคุณครับ